การได้ไปค่ายศึกษาระบบนิเวศต้นน้ำพะโต๊ะที่หน่วยอนุรักษ์และจัดการต้นน้ำพะโต๊ะ ส่วนจัดการทรัพยากรต้นน้ำสำนักอนุรักษ์และจัดการต้นน้ำกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีมากครับ เป็นอะไรที่ทำให้เรามีความสุขแบบลืมไม่ลงเลย ตอนแรกที่คุณครูเล่าเกี่ยวกับที่นั่น บอกว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ใจหนึ่งก็เชื่อว่าเป็นอย่างนั้น แต่อีกใจมันก็เต็มไปด้วยคำถามแบบว่ามันจะสนุกเหรอไปค่ายนะ ต้องอยู่รวมกันหลายๆคน ซ้ำบางคนที่เราไม่รู้จัก บรรยากาศที่นั่นจะเป็นยังไง สะดวกสบายไหม หรือแม้แต่เรื่องอาหารการกิน มันจะอร่อยเหมือนอย่างที่บ้านของเราไหม แต่พอไปถึงที่ต้นน้ำพะโต๊ะ คำถามทุกอย่างก็ค่อยๆถูกตอบทีละนิดทีละนิดโดยอัตโนมัติ มันเป็นอะไรที่มีความสุขมากครับ แม้แต่ความสะดวกสบายจะไม่ได้มีมากเท่ากับบ้านของเราเอง แต่มันก็ไม่มีผลอะไรเลยณที่นั่นความรู้สึกแรกเลยคือสงบ ธรรมชาติต้นไม้และความเป็นกันเองของพี่ๆวิทยากรที่แสนจะน่ารักทุกคน มันสนุกเกินคาด ในวันแรกของค่ายก็มีการแบ่งกลุ่มกันซึ่งก็มีกันหลากหลายกลุ่ม แต่ละกลุ่มก็จะมีพี่เลี้ยงที่มากด้วยความรู้และประสบการณ์ หนึ่งถึงสอง คน และหลักในการแบ่งกลุ่มคือคละกัน แต่ละกลุ่มจะต้องมีนักเรียนครบทุกห้อง โดยพี่วิทยากรบอกว่ามันถือเป็นการเชื่อมสัมพันธ์และเป็นการเสริมสร้างมิตรภาพที่ดีแก่กัน ซึ่งผมคิดว่าทุกคน ก็น่าจะเห็นด้วย เพราะมันทำให้เรารู้จักเพื่อนมากยิ่งขึ้น มีเพื่อนเพิ่มขึ้น ได้รู้จักทำงานร่วมกันมากขึ้น ถือเป็นสิ่งที่ดีอีกสิ่งหนึ่งที่ได้รับจากที่นั่นครับ
รวมถึงการที่ได้ไปสำรวจเกี่ยวกับระบบนิเวศใกล้ๆแถวนั้น ที่ถือเป็นงานแรกที่ได้ร่วมกันลงมือทำ ซึ่งมันก็เป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้น เพราะการที่ได้ร่วมกิจกรรมต่างๆ มันก็ค่อยๆเพิ่มความสนุกขึ้นเรื่อยๆ ถ้าพูดถึงเรื่องที่พักมันเป็นอะไรที่ดีมากเช่นกัน มันเป็นที่พักแบบรวมไม่มีพัดลม ไม่มีที่นอน แต่เราก็ยังนอนหลับอย่างสบายแบบไม่น่าเชื่อ พิสูจน์ได้จากการที่เราหลับเต็มตื่นและมีแรงพอที่จะเริ่มเช้าใหม่กับการเดินทางไกลสำรวจระบบนิเวศต้นน้ำอย่างจริงจัง ซึ่งแต่ละกลุ่มก็มีเส้นทางเป็นของตัวเองบ้าง เดินไปตามป่าตามหมู่บ้านหรือแม้แต่ทางน้ำตก มันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆ ได้ยินเสียงกรี๊ดกร๊าดของแต่ละคนที่ไม่เคยลดระดับลงเลย บางคนบ่นว่าเหนื่อย แต่มือก็ถือกล้องเก็บภาพที่น่าประทับใจเหล่านั้น เอาไว้พร้อมกับสีหน้าที่ยิ้มแย้มแบบแค่ได้เห็นธรรมชาติที่แสนสวยก็หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งแล้วล่ะ ส่วนพี่เลี้ยงก็ทำหน้าที่ของตัวเองแบบไม่ขาดตกบกพร่องแม้แต่น้อย คอยบอกคอยแนะนำเกี่ยวกับสาระความรู้ที่พวกพี่ๆรู้อย่างหมดเปลือก แต่มันไม่น่าเบื่ออย่างที่คิดเลย เพราะพี่ๆจะมีการสอดแทรกมุกตลอดไปแบบพูดทีหัวเราะที
พอถึงช่วงค่ำเป็นเวลาที่ทุกกลุ่มจะต้องนำเสนอความรู้เรื่องที่ได้รับในการเดินทางสำรวจป่า แต่เป็นการนำเสนอแบบใหม่คือการแสดงละครสั้นที่สอดแทรกความรู้ไว้ ถือเป็นการนำเสนอที่สนุกสนานมากๆ เพราะแต่ละกลุ่มก็ตีโจทย์ออกมาได้อย่างดี เป็นวันที่สองของค่ายที่จบลงด้วยความสุขอย่างเต็มเปี่ยม พูดถึงวันที่สามวันสุดท้ายของการอยู่ค่าย ถือเป็นวันที่มีกิจกรรมที่เป็นสิ่งที่ทุกคนตั้งตารอ กิจกรรมการล่องแพ เป็นความสุขและความสนุกที่ลืมไม่ลงเลยจริงๆ แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือมิตรภาพที่เกิดขึ้น จากการได้ทำกิจกรรมร่วมกัน จากเพื่อนที่ไม่ค่อยพูดคุยกัน เพราะอยู่ต่างห้องกัน กลับเป็นการพูดกันแบบเพื่อนที่สนิทสนม เพราะความสนุกได้นำพาไป สรุปแล้วการได้ไปค่ายพะโต๊ะในครั้งนี้ ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดในช่วงมัธยมปลายนี้เลยก็ว่าได้ เหมือนอย่างที่เกริ่นไว้แล้วข้างต้น ต้องขอขอบคุณอาจารย์ chidchanok ที่เป็นผู้ริเริ่มให้มีการทัศนศึกษาในครั้งนี้ ขอบคุณโรงเรียนทับปุดวิทยาที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้เปิดโลกกว้าง ศึกษานอกห้องเรียน ขอบคุณพี่ๆวิทยากรที่ต้นน้ำพะโต๊ะทุกคน และขอบคุณสำหรับมิตรภาพที่ผมได้รับ และหวังเหลือเกินว่าจะมีค่ายแบบนี้ต่อไป ขอบคุณครับ